สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ อันนี้ก็หลังจากงานเสร็จแล้ว หลังจากงานเสร็จเราก็ไปเครื่องไปส่งพระนะคะ มินน้อยก็กวาดบ้านนะคะ
เสร็จแล้วยังคะ
โอ้ เป็นงานเนาะ
เป็นงานแท้
อันนั้นเอาไว้ใช้ได้ลูกอ่ะนะ เอาไว้ใช้เหน็บดอกไม้ได้
เอาเก็บไว้อีกลูก เก็บไว้อีก
ค่ะ มา เอาไว้ตรงนี้ไหนขันนี้มั้ย กวาดเสร็จยัง ยังเลย แล้วหนูจะกวาดต่อไหมเนี่ย แม่จะกวาดนี่แล้ว แม่จะกวาดแล้วนี่ นี่ไง เอาก็กวาดตรงนี้ไง
ไป ไปเลยลุงฟื้น ตะเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวโหลดคลิปก่อน
โหลดคลิปก่อน <laughs> โหลดคลิปก่อน เอาบ๊ายบาย ลุงพันธุ์จะไปไหน ถามลุงพันธุ์สิ ลุงพันธุ์จะไปไหน
ไปส่งของอยู่ที่วัดครับลูก
อ้าว ว้าว ลุงพันธุ์จะไปส่งของที่วัด
ไปนะบอก นะ
ไปไม่ได้ไปค่ะ มันแดดค่ะ บอกลุงฟื้นเร็ว
อยากไป
อยากไป อ้าว อยากไป
อย่าไปนำเบิดละเนาะตูนะ
มันแดดลูก มันแดดร้อน
มันฮ้อน มันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนบ่ไปแล้วเนาะ มันฮ้อน
มันฮ้อน มันฮ้อนลูก
มิน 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 ลองมาดูนี่
เห็ดเผาะ
ย่า มันเห็ดอะไร ไม่ มีย่า มันเห็ดอะไรนี่
ไหนเห็ดแดง โอ้ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก
แม่นบ่ยา
แม่น เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง
นี่ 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 มินไปเก็บดิ นี่
เห็ดน้ำหมาก
คนเราเห็ดอะไรนะหมอ เอาเก็บมาดูลูก
เห็ดแดงเฮานั่นนะ
เก็บมาดูดิ
ไม่เห็นจ้อ ยังไม่เห็นเห็ดอยู่ แม่น นี่ นี่คืออะไร
นี่ไง เห็ด นี่ เร็ว นี่ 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 นี่
อ้าว เห็ดไม่มีเพื่อน
เหมือนมินเลยบ่
โอ้
เหมือนมินน้อยเหรอ ไม่มีเพื่อนหมดเลยนี่
นั่นไงมีเพื่อนอยู่
มีเพื่อน เอาดอกน้ำมาดีดิ เอามาดูดิ
เอามาดู มันก็มีเพื่อนแล้วนั่นน่ะ สองดอกนั่นน่ะ ด้วยกันน่ะ พี่มิน
จับมา จับมา
จ้า จ้า คันมีเวลาก็หามาเล่นนำเดียวได้
มีรถกลับอยู่บ่ เอารถมาบ่
ไหน ไหน ไหน
บ่
โชว์ให้พี่ดูหน่อย ยืน ยืน ยืนตรงนั้นน่ะ โชว์ โชว์ ยกขึ้น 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 เอ้ย อ่ะ อวดป้าดิ อวดป้าดิ อะไร
โอ้ ดูเห็ดสองดอก เห็ดมีเพื่อน
เห็ดนั่นแหละ
เห็ดมีเพื่อน ป้าบอกว่าเห็ดมีเพื่อน
ฮะ
เขาก็ว่าคือเห็ดนั่นแหละ ให้จังว่าแม่นบ่
คือเห็ดนั่นแหละ
เห็ดน้ำมะ
กินมันก็แม่นอยู่
เห็ดแดงน้ำมะ
แม่น
เห็ดแดงน้ำมะ
ไปบี้ๆ เห็นอยู่เลย
แซ่บได้
เออ มันเป็นซื้อ
ฮันเด้น่ะ เห็ดเผาะกับกองเหยาะอยู่นะ
ฮะ
ฮันเด้ เห็ดเผาะกับกองเหยาะนะ เนี่ย น่ะ เด็กเกิดตุนนะ
มันมีได้อย่างนั้นมีที่นี่นะนี่
ฮันน่ะ นั่นน่ะ กองเหยาะอยู่นะ นั่นเด้ กองอ้อยอยู่นะ
เนาะ มีมันเตอร์กองมันจีไม่ห่าง มันเป็นเนาะ
อ๋อ เป็น
เห็ดยังไงลูกเนี่ย
กองอ้อยอยู่
เขาเรียกว่าไข่เห็ด
ขุมทรัพย์เห็ดเผาะออกตลอด
เห็ดเผาะออกทั้งปี
ออกทั้งปี
ออกทั้งปีแล้วมีน้อย
คุณเหรอนี่นะหอย
สิเหรอ
เอาดิ ของดิน
โอ้ย ตกใจหมด
เป็นหินเขาก็ตกเจอเป็นหินเจ้า เป็นหินเขาก็ตกเจออยู่ มันคือเป็นลายแบบนี้วะ
ของดินเล็กน้อย
อันเจ้ายังไปจับ โอ้ย
นี่ค่ะ นี่
อ่ะ ขุดเร็วๆ ขุดเร็วๆ
ตั้งเงานี่นะ แม่ไม่ได้เห็ดเผาะเขากวาดมือน่ะ
แม่น
นี่นะ นี่ตั้งเงาเพชรนี่นะ
แม่นเนาะ โอ้ มันได้ยินเงาเพชรคืออันแถวโคกเฮาพร้อมเลยเนาะ
แม่น ถ้ามันเป็นโคก แล้วว่าเฮามาที่แรกก็เขาปลูกมันเด้ โคก
เขาไม่เขียนนี่นะ มันคลอคลอมาน้อยๆ
มันดินแห้ง
มันแห้ง
เออ นี่นี่นี่
อ่ะ คือว่าแล้วขี้ดินมันแห้งเนาะ มันเลยไม่ออก
โอ้ นี่มันก็เหมือนเขาลูกเขาเนาะ ภูเขาบ้านเรามันก็มีหญ้าแล้วก็มี
ของเล่น
อ้าว ของเล่น
ตกใจหมดเลย นี่เนี่ย เอาไปบี้ไว้ใส่ในโคนนี่ให้มันเกิด เนี่ย ให้มันเกิดใหม่ เดี๋ยวมันก็จะออกเยอะ มีเพื่อนเยอะเลย ใช่ไหม ในเห็ดก็มีเพื่อน มีน้อยแล้วมีเพื่อนหรือยัง นี่
เออ นี่ไง
โอ้ นี่เหรอเพื่อนน่ะ โอ้โห
เมะ เมะ เมะคือเพื่อน เมะคือเพื่อน
โอ้ย เพื่อนต่างวัยแล้ววันนี้น่ะ
อ่ะ
ว้า เพื่อนต่างวัยเหรอ
ไปไหนก็ไม่ได้ โกเมะรักกลับกกอก
โอ้ย ว้าย ตัวอะไรอ่ะ
โกเมะรักกลับกกอก ไม่ให้คลาดในสายตาเลย ใช่ไหมหนู หนูน้อย หนูน้อยเสื้อเหลือง อ่ะ เก็บขยะมาอีก เก็บขยะมาอีก
นี่ประมาณนี้ค่ะ
เก็บขยะมาอีกลูก มา เก็บมา
เอามาใส่ไว้นี่
อ่ะ ไม่เอา มินไม่เอา อ่ะ
อย่าไปกินนะ มันไม่ใช่ของกิน นี่ เอามาใส่ถุงไว้นี่เบส
เอามาใส่ถุงขยะลูกเร็วๆ
นี่ไง เก็บมาใส่ด้วยกันนี่ลูก
ตะกี้เขาได้กระสอบปุ๋ยอยู่นี่เขามา
ไม่เห็น
ไม่เห็น เขาเก็บไปแล้ว
แม่ใบเหลือง
หืม เบอร์เหลือง อ่ะ เก็บเลย มันใบเหลืองแล้ว เก็บดู
มันจะหล่นแล้ว
เก็บเลย มันใบเหลืองแล้ว ใบเหลือง
ให้เป็นพ่อแม่ลูก
ฮะ มีอะไร มีใครบ้าง มีแม่ มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีเบ๊ะ แล้วก็มีอะไร มีโพะ แล้วก็มีพี่พลอย แล้วก็มีหนู แล้วก็มีใครอีก มีใครอีกมิน มีใคร มีใคร โทรหาพ่อแล้วบ่มื้อนี้นะบ่ วันอาทิตย์มันทำงานอยู่บ่เฮ้ย
เออ เห็นบางเทื่อน่ะ เห็นช่วงกะกลางคืนน่ะ มันต้องไปทำมื้อนี้แล้วก็
บ่
ตอนแรกมันก็หยุด
โอ้
ไม่ได้โทรหามันจะมันทำงาน ถ้ามันเปลี่ยนกะแล้วมันเลยสับสน มันมีแน่นอน
โอ้
อาทิตย์นี้ละกะกลางเว็นแหละ
อาทิตย์หน้าละกะกลางคืน โอ้
นะ เขาบางเทื่อก็บอกวันอาทิตย์หยุดพักทำงานได้ไหมนั่นนะอะไร
บ่ มันละกะไม่ถือ
อะไร
ไปแล้วสาวน้อยนะคะ สาวน้อยชุดเหลืองนะคะ เข้าไปนอน
เออ นี่เพื่อนมันอยู่ตรงนี้นะ อันนั้นน่ะดอกไม้น่ะ
เอามาไว้เป็นเพื่อนไหมลูก
ชื่อเลอมูมันน่ะ ชื่อเลออันเดียวที่หนูเก็บน่ะ อยู่ตรงไหน
ค่ะ บ้านหลังสวยนะคะ FC นะคะ เมื่อเช้าก็ลุงก็ให้นะคะ พระคุณเจ้าเพิ่นสลิดน้ำมนต์เนาะ ใส่ให้เป็นสิริมงคลนะคะ บ้าน
ตรงนี้ไหม ฮะ ไปฉี่กันเลยเนี่ย ปวดฉี่แล้วเนี่ย
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกนะคะ ช่วยดูให้ถึง 4 นาทีขึ้นนะคะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม ถือเพื่อเหลือมา
คือถามหาแต่ผัดกะเพราไก่กับเบิดบาด
ย่าอาชี
อะไร
นั่น นั่น ย่าอาชีต้องกินไก่เบิดสามสี่ตอนหมดแล้วนะ
อ้อยลงแล้วเห็นบ่
แล้วนางเอาให้ข่อยอยู่
เลี้ยงอ้อยลงแล้ว
เอาใหญ่กินนะ
โอ้ย
เดี๋ยวข่อยหิว ข่อยจะมาจัดการเจ้าอีก เดี๋ยวนอนเล่นอยู่นี่เด้อ
นอนอยู่นี่ละ
เออ มันเข้ากล้องเบิดเลยแล้วหมอเอ้ย
ไม่มากล้าถอดแว่นดำ
แล้วก็เราก็เก็บถ้วยจานนะคะ เพื่อจะเอาไปส่งที่วัดนะคะ เพราะว่าเราไปเอากับหลวงพ่อนะคะเมื่อวาน ถ้าเราซื้อถ้วยจัดงานเนี่ยเราก็มีแหละเนาะ พอดี
แม่น
พอดีเลย
ตักหลายก็กินบ่เบิด
แม่น ซ้ำนี่แหละ เป็นการเป็นงานนะ เป็นการเป็นงานก็ซ้ำนี่ อาจจะอันนั้นเลย นับโลด เบิดตัวนี้เหรอวะ
ไอ้นี่หนูไม่รู้นะ
อันนั้นนะกกบุญยังวะ เออ มาจากบ้านเฮาพุ่นละ ทำไมไฟป่าหินผู้ชาย
ที่ก็มีซื้อกันเนี่ย
ฮะ มันเป็นพระเวร พระเวร เฮาถวายแล้วเฮาแล้วก็ไปส่งอยู่วัดพระเวร
เดี๋ยวบอกว่า อะไรนะ
ก็อย่าไปซื้อไปไว้ อันไว้ใช้นะเว้ย เพื่อนนะ
ช่อง ช่อง ช่องหมด หมด หมดทุกโศกเลยตอนที่ผ่านไป เราไม่ได้ตัดนี่
เอามาเนาะ นับมาเนาะ เอาบ่วันนี้ กินมาพอไหม
เหลืออีก 2 วัน
เบิ่งเจอค่ะ ข้าวของกินนี่แหละ เอามาเบิดแล้ว ข้าวเฮากิน เฮาไม่ได้โคไปแถวนี้บ่เลย
ฮัลโหล
เบิ่งในพุ้นแหละจ้า เบิ่งในอันกระตาใหญ่พุ้นแหละ เออ นั่นแหละ เบิ่งที่
โอ้ย
นี่อีกใบหนึ่ง เนี่ย ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ สวัสดี เป็นยังไงบ้างกระทะใหม่เรา
ติด
อ้าว
ไม่ได้
มันเป็นทำอะไร ไม่รู้เนาะ มันก็เผามาแล้วมันติดนะ โอ้
แต่ที่ไม่อยากใส่กระทะลูกอื่น กระทะเนี่ยเราร่อนพุดเลย
เด้อ
อย่าเอาจานมาใส่ให้หน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่จานกัน
เอาไปตบปากมันนะ มันจะได้เงียบ บอกหนูบอกเอาไปตบปากมัน
ไปเอาครีมมาอีกก็
ใครละไข่ดาวบอกไปแล้ว
ไปอีกแล้ว ไปอัดปิดปากมัน
เอ้ย ขนาดใจมันแต่เนาะ
สิ้นเดือนอิสระก็มาอีก
บ่
บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ ร้านสมพรปาก บอกสิก็เป็นข้าบ่ได้เด้
อ้าว ฟัง
แม่งเจ้าของร้านสมพรปากจ่มหยังเมื่อกี้น่ะ
ว่าเอาไปปิดปากมันแน่
โอ้ แต่
อย่าให้มันจ่มหลาย ว่าเอาไปปิดปากมันแน่
เงินมาบริการบางระดับ
<laughs> ภาษาบอกว่าให้บ่าวนุกินข้าว บอกให้มันกินข้าวในซิ
แม่น แม่นน้ำ
ให้มันกินข้าว
เห็นไหม หนูคั่นเวลาให้นะ ถ้าไม่คั่นเวลาให้ มันให้ยิ่งกว่านี้อีก
แม่น ป้าสวนผักว่า เออ ไปปิดปากมันแน่ ว่าซั่น
หนูบอกไปตีปากให้มัน
เอาไปปิดปากมันแน่ ป้า ใครมัน เจ้าของร้านว่าจังใด ว่าเอามันปิดปากนะ มันก็หัวแห่
พ่อก็สองใบเด้ ไม่ใช่ใบเดียวนะเนี่ย เป็นไง ปิดปากมิดแล้วใช่ไหม
มิดใส่หม้อยแล้วบัดนี้ มันปิดปากมันแล้ว ปิดปากแล้วมิดใส่หม้อยเลย บอกให้นุกินข้าว
นุไม่กินข้าวอ่ะภาษา
ก็บอกว่าภาษาให้นุกินข้าว กินเนี่ย แปบอกมันกินเนี่ย มันว่า มันบอกว่าอยู่ไม่อยู่มันก็สะอื้น มันบอก มันเลยกินข้าวไม่ได้ อื้นขึ้น
หนูไม่กินข้าว ผิดปกตินะภาษา ดูดู กินไหมย่า
กิน เอาไว้ให้พี่โอมแล้ว
ให้ย่ามันกินด้วยกัน มันผิดปกตินะ
ใช่ กินตั้งแต่เช้า กินเฝ้ากินฮีบด้วย
เออ พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
ตั้งไว้กว่านี้มันก็จะแข็ง
ใช่ เดี๋ยวจะเอาแบ่งไว้ให้พี่โอม อันนี้เลย มาก็เอาอันนี้ให้เขากินเลย มาจากโรงเรียนก็กินเลย
ที่เสือไปส่งโรงเรียนเหรอ
ใช่ เสือไปส่งโรงเรียน
อ่ะ ปุ๊ วันนี้ทำไมไม่เห็นหมิวเลย ปุ๊
ไม่ได้ไปแล้ว ไปลงคลิปแล้ว น่ากินมากนะคะ พี่อะไรนะคะ บอกว่า
สไปซี่
อะไรคะ เพ้อ ป้า ให้ไปหาสำนักงานด่วนเลยเพื่อนว่าซั่น